สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการเป็นสีค่ะรีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครกำลังตามหารถครอบครัวนะคะคุณลูกค้า สิบเอ็ด ที่นั่งเลยคันนี้เป็นคันนี้เลย Kia Grand Carnival นะคะ สองจุดสอง อี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้รถบ้านเลยคุณลูกค้าเลขไมล์ประมาณแสนกิโลเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สีตัวเรือนนะคะ สีขาวสวยงามเลยคุณลูกค้าไม่มีเศษหินกระท้อนเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆ คอไฟนะคะก็มาเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงกลมแบบนี้ โคมไฟใสๆ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยคุณลูกค้า แล้วก็กันชนหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้กระจังหน้าคือสวยงามเลยคุณลูกค้าเป็นลายแบบว่าเฉพาะของเขาเลยนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็ด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง สี่ จุดเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากเกียร์เลยคุณลูกค้าแบบ diamond cut นะคะ สวยงามเลยนะคะ ด้านนี้ก็คืออาจจะมีสีลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้านิดเดียวเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของยางคันนี้จะมาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางยังเต็มๆแน่นๆอยู่นะคะ มาในส่วนด้านข้างก็สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างนะคะ ติดไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว ระบบไฟทุกดวงติดแน่นอนคุณลูกค้าคันนี้ ขั้นบันไดอะไรต่างๆ คือสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในของเขากันดีกว่า ใครกำลังตามหารถครอบครัวแบบออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะลูกค้าแนะนำคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูโครงสร้างของเขาสวยงามเลยคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยนะคะ ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ ก็คือแบบขันมาน้อยมากคุณลูกค้าคันนี้คือรถสวยเลยนะคะ ใครกำลังตามหาย้ำอีกทีเขาเป็นรถบ้านด้วยนะคะ มาในส่วนของแผงข้างคุณลูกค้ามาเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามแบบนี้เลย ระบบอะไรทุกอย่างเป็นปกติด้านนี้ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างเวลาเปิดประตูนะคะ คุณลูกค้านี่แค่กิ๊กเดียวระบบออโต้เขาก็จะทำงานเลย แล้วบอกเลยว่าระบบออโต้คันนี้ปกติแน่นอนนะคะ ไม่มีรวน และเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันเลยคุณลูกค้า นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะคะ ก็คืออาจจะแบบว่าไม่มีเคาะไม่มีพ่นแต่ยางอันนี้มันจะเป็นแบบว่าติดตรงโครงสร้างนิดนึงนะ ลูกค้าไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ คันนี้นะคะรับประกันเลยไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ ย้ำอีกทีคุณลูกค้าเพราะว่าเราตรวจสอบกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะนี่แค่คลิกเดียวเหมือนกัน ระบบเขาก็จะเลื่อนอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ สวยงามหรูหราแบบนี้เลยมาพร้อมสปอยเลอร์นะคะเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งอันนะคะ ระบบทุกอย่างเป็นปกติหมดเลยนะลูกค้า แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ไฟท้ายนะคะ รูปทรงแบบมูเบแรงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะคะ ด้านหลังก็จะมีกล้องหลังให้ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านด้านหลังนะคะ ด้วยกันถึง สี่ จุดเลยคุณลูกค้าบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วเวลาเปิดท้ายคุณลูกค้าก็ง่ายนิดเดียว นี่แค่คลิกแค่นี้นะคะ ระบบออโต้เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เลย ระบบไม่มีรวนแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้สวยงามแบบนี้ด้านหลังกว้างขวางนะคะ อันนี้นะคะสามารถพับลงไปได้แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ จะนั่งหรือว่าจะพับไปอย่างนี้ แล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้มีแบบว่า ตะข่ายกันของตรงของตกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาปิดท้ายคุณลูกค้าแค่กดอีกเช่นเดียวกันคันนี้แบบระบบไฟฟ้าแบบเต็มระบบเลยคุณลูกค้าก็คือจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะสำหรับออปชันเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ นี่บอกเลยว่าด้านข้างก็สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ไม่มีเศษหินกระเทาะนะคะ ด้านนี้นะคะก็นี่เปิดปิดอะไรประตูก็เป็นเหมือนเช่นเดียวกันเลยคุณลูกค้าระบบไฟฟ้านะคะ ไม่มีรวนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แล้วก็ดูโครงสร้างด้านนี้เลยคุณลูกค้า ด้านนี้เม็ดอาร์คอะไรก็สวยงามนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของด้านสุดท้ายกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า นี่เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้ไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วนะคะ คันนี้สวยงามเลยนะคะ เม็ดอาร์คเม็ดกลมโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ตะเข็บก็ไม่มีบิดเบี้ยวอีกเช่นเดียวกัน คันนี้สวยจริงๆคุณลูกค้าย้ำอีกทีว่าเป็นรถบ้านนะคะ ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาเป็นสีเดียวกันคุณลูกค้าตกแต่งลายไม้แบบดูหรูหราดู luxury มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มตรงนี้ก็คือกดได้ทุกปุ่มแน่นอนระบบไม่มีรวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาภายในรถเรียบร้อยนะคะ สีภายในรถนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเบจนะ ตัดด้วยสีดำคือข้างในแบบหรูหรามาก แล้วก็สะอาดสะอ้านมากนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยคุณลูกค้าก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือมีระบบ cruise control ด้วย สภาพพวงมา มาลัยคุณลูกค้าสวยงามตกแต่งด้วยลายไม้แบบ luxury แบบนี้อีกแล้วนะคะ พวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการบังคับพวงมาลัยก็คือไม่มีติดขัดอีกเช่นเดียวกัน มาในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าเรือนไมล์คันนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ระบบไม่มีรวนแล้วก็ไฟไม่มีขึ้นโชว์อีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของเล็กๆน้อยๆของเขานะคะ แบบระบบออโต้อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณลูกค้า ระบบก็คือยังเป็นปกติแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูเลยนะคะ นี่ ระบบไม่มีรวนบอกเลยคันนี้แบบย้ำหลายรอบมากนะคะ มาในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลเป็นสีดำแบบสะอาดสะอ้านเลย ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ในส่วนของมีเดียของเขานะคะ คันนี้เป็นระบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะ นี่กดได้เลยนะคะว่าจะฟังอะไรขึ้นอะไรแล้วก็นี่มีแบบว่า Navigator เชื่อมต่อบลูทูธอะไรอย่างนี้ให้ได้เลยนะ คุณลูกค้าคือไฮโซมาก แล้วก็ยังสามารถมองกล้องหลังได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองมองกล้องหลังกัน นี่ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะ คุณลูกค้าไฮโซมากแล้วก็จอแบบใหญ่กำลังโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงเขาด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่า เป็นการ test พวงมาลัยไปในตัวด้วยนะคะ นี่ คุณลูกค้า เสียงเสริงอะไรเป็นปกติ ระบบพวงมาลัยอะไรต่างๆ ก็คือเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของแอร์กันบ้างนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง แอร์คันนี้บอกเลยว่าเป็นระบบ Dual ด้วย แยกอุณหภูมิกันไปเลยคุณลูกค้าไม่ต้องเถียงกันนะคะ แล้วก็หมุนได้ทุกตรงไม่มีปุ่มไหนแบบหายไปหรือว่าติดขัดใด ๆ ทั้งสิ้นเลย อันนี้คือแยกอุณหภูมิด้านหลังให้ด้วยนะ คุณลูกค้าแอร์ด้านหลังก็คือแยกกันเลยนะ แล้วแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ก็เป็น Dual อย่างที่บอก มาในส่วนของเกียร์นะคะ คุณลูกค้าเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ดูตรงปุ่มตรงคอนโซลกลางก็คือเยอะแยะไปหมด เพราะว่าออปชันเขาจัดหนักจัดเต็มนะคะ มีในตัวแบบ Eco Mode ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มแบบอุ่นแบบอุ่นก้นนะคะ คุณลูกค้าก็คือสามารถกดได้เลยเผื่อใครหนาวนะคะ ระบบไม่มีรวน ปรับได้ สาม ระดับเลยคุณลูกค้า แล้วคอนโซลกลางก็ยังสามารถวางแก้วน้ำนะคะ ได้ถึง สอง แก้วเบรกมืออ่าไม่ใช่เบรกมือที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนไปได้คุณลูกค้า นี่เก็บของเก็บอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ด้านในยังมีที่ชาร์จแบตให้ หนึ่ง อันนะคะ สายเสียบสาย ยู เอส บี นะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วย หนึ่ง อัน มาในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจสวยงามเลย คุณลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะ ด้านข้างก็คือยังไม่มีรอยยับอะไรเลย และที่สำคัญยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงคู่หน้าเลยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันเลยนะคะ ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นไปใหญ่เลยนะคะ บอกเลยว่าออปชันคันนี้แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ใครกำลังตามหารถครอบครัวนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แนะนำคันนี้เลย ยังไม่หมดคุณลูกค้าในส่วนของเบาะคน ขับนะคะ สามารถปรับให้คนด้านข้างแบบนี้ได้ด้วย นี่แล้วก็คือบอกแล้วว่าระบบไม่มีรวนแน่นอนนี่ขึ้นลงอะไรสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ มาในส่วนของด้านบนกันบ้าง ด้านบนคันนี้นะคะ กระจกมองหลังนะคะ เป็นตัดแสงออโต้มาพร้อมกับกล้องหน้ามาให้เรียบร้อย ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานจริงๆคุณลูกค้ามาในส่วนของด้านบนกันบ้างคุณลูกค้านี่ด้านบนนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าหามาให้เรียบร้อย ติดตั้งมาให้เรียบร้อย เป็นรถพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ในส่วนของระบบไฟอะไรต่างๆ ก็คือติดทุกดวงอย่างที่บอกนะคะ ยังไม่หมดคุณลูกค้าด้านบนนะคะ สามารถบังคับแบบว่าประตูได้ด้วย กดปุ๊บนะคะ นี่ประตูของเขานะคะ ก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลย ปิดปุ๊บนะคะ กดปิดก็ได้กดเปิดก็ได้ได้หมดเลยคุณลูกค้า นี่ก็คือเป็นระบบออโต้แบบแทบทั้งคันเลยคุณลูกค้าก็คือเพิ่มความสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถแบบว่ามินิรถตู้นะคุณลูกค้าระดับผู้บริหารได้เลย คือแบบว่าด้านในหรูหรามาก และเวลากดปิดนะคะ นี่ไม่ต้องเสียแรงอะไรให้มากมาย กดแค่ปุ่มนี้นะคะ นี่ประตูของเขานะคะ ก็จะอัตโนมัตินั่งสวยๆรอได้เลยคุณลูกค้าและยังไม่พอด้านข้างนะคะ มีนี่ม่านบังแดดอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ คุณลูกค้า มาในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังกว้างขวางมาก สะอาดสะอ้านนะคะ ตรงกลางนะคะ มีจอแบบนี้มาให้เลยเบลเลอร์เลยนะคะ คุณลูกค้าหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างเป็นปกติเลยคุณลูกค้าสามารถดูการ์ตูนดูหนังอะไรเปิดให้แบบว่าลูกดูได้เลยเป็นแบบเหมาะสำหรับครอบครัวก็ได้ คือทำได้หลายอย่างเลยคุณลูกค้า แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ สามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้ นี่ จะเพิ่มที่นั่งหรือว่าจะลดที่นั่งเพิ่มความสะดวกสบายอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญเบาะทุกเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านล่างนะคะ ปูพรมแบบนี้มาให้แบบหรูหรามาให้แบบนี้ รอบคันเลยคุณลูกค้าที่สำคัญด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลย มีแอร์มาให้นะคะสี่ตอนเลยสามารถปรับได้เลยนี่ตามใจชอบนะคะ แยกอุณหภูมิกันไปเลยนะคะ คุณลูกค้านี่ขึ้นลงอะไรต่างๆนะคะ ปรับได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบอีกช่องหนึ่งกันดีกว่า ว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ด้านหลังอีกโซนหนึ่งนะ คุณลูกค้าบอกเลยว่ากว้างขวางอีกเช่นเดียวกัน ก็คือนั่งไม่เบียดเลยนะคะ แล้วก็เบาะก็คือนี่สามารถพับอะไรอย่างนี้มาได้เก็บของเพิ่มเติมได้เลยนะ ลูกค้าและที่สำคัญแอร์ด้านหลังเย็นไม่ต่างจากด้านหน้าเลย ยังไม่หมดคุณลูกค้าด้านหลังก็คือยังมีม่านบังแดดอะไรอย่างนี้มาให้อีกเช่นเดียวกัน นี่ก็คือแบบไฮโซมากออปชั่นเยอะจริงๆนะคะ มีที่วางแก้วน้ำอะไรต่างๆ ก็คือเยอะแยะไปหมด บอกเลยว่าใครกำลังตามหารถครอบครัวนะคะ หรือว่ารถตู้ย่อมๆนะ คุณลูกค้าแนะนำคันนี้เลยออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจากเกียร์นะคะ คุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึม ฝากระโปรงก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปแบบว่าซ่อมเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มแล้วนะคะ มาในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆ บางน็อตคือยังไม่ขยับเลยนะ คุณลูกค้าแต่ทางเราก็มีรับประกันให้อยู่แล้วนะคะ มีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ ทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ ขนาดเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้จัดหนักจัดเต็มให้จริงๆนะคะสำหรับ Kia Grand Carnival นะคะ สองจุดสอง อี เอ็กซ์ นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ราคาสุดพิเศษ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดเลยคุณลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญทาง แปดสี่ Car Center นะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ยาวถึง สอง ปีเลยนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย เช่นน้ำมันเต็มถังนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ ไลน์นะคะ แอท แปดสี่ Car Center นะคะ Facebook นะคะ แปดสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง ยู วี ค่ะ คุณลูกค้ารับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.